มาแล้ว หนึ่งสองสาม ไป เร็ว ดูดูดู ไอ้หมาจมน้ำดู ผมว่าจะหนีมันเว้ยเออจะวิ่งไปสตาร์ทรถมาแล้วหนีมันมันจะวิ่งตามผมเว้ยเชื่อไหมเพราะว่าถ้าเรายินเสียงรถเมื่อไหร่มันจะมาตามผมเลยไปดูกันไปแล้วไปแล้ว ตามมาแล้ว ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผมพบกับผมนะครับ Armmy Malaeo นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา น้องหมาของผมครับไปเที่ยวในทุ่งนาครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับเราไปติดตามชมเลยครับผมไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็จะออกเดินทางกันนะครับผมผมก็จะขับรถเวฟร้อยไปนะครับผมรุ่นเก่าเลยนะครับผมเรามาดูกันรถเวฟร้อยจะเป็นยังไงครับ โอเคครับนี่ครับรถเวฟร้อยของผมนะครับผมมันเป็นตัวแรงที่แต่งที่แรงที่สุดในโลกแล้วครับผมนี่โหดูเบาะก็รู้แล้วนี่ เบาะรับรูอากาศนี่ขาดขนาดนี้เขาเรียกว่า ไว้รับรูอากาศนะครับผมนี่เสียงธรรมชาติที่ชัดเจนโหสวยงามดูไมค์ วิ่งได้ร้อยหกสิบอ่ะแค่นี้ก็บิดสุดปอกแล้วดูโห โห ธรรมดาที่ไหนอ่ะเนี่ย โอ้โอ้ ผมวิ่งมาแล้ว โอ้ยนำหน้าไปแล้ว
Like a Hellcat.
โอเค โอ้โอ้โอ้ นี่ผมจะเรียกหมามาแล้วครับผม นี่มันมาแล้วท่านผู้ชมนี่นี่มันมาแล้ว เฮ้ยมานี่ก่อน มานี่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 โอ้มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ ใจเย็นพวกใจเย็น ดูมันดูมัน โอ้ มานี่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  มานี่ ไปดูแล้ว มานี่ ตามมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับนี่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  มัน มันบ้าไปแล้วครับท่านผู้ชม มันไม่คุยกับผมแล้ว ดูจากสภาพที่หมาผมวิ่งครับผมเรียกก็ไม่ได้ยินแล้วตอนนี้มันบ้าไปแล้วครับบ้าคลั่งเลยตอนนี้โอเคพอเห็นทุ่งนาเมื่อไหร่ครับผมมันคลั่งเลยเออตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้นี่มันอยู่นี่มันไปเล่นโคลนแล้วท่านผู้ชมไปดู โอ้มันลงไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ โอ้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  ไม่รู้มันหาอะไรครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอเคเหมือนผมมาตามติดชีวิตหมาครับดูมันลง มันลงแบบไม่คิดชีวิตเลยครับโอ้โห ผมว่าจะผมจะเปลี่ยนภารกิจครับผม เราจะมาตามติดชีวิตของหมานะครับ เออวันนี้มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นี่ ไปแล้วไปแล้วนี่ โอ้โหดูมันกระโดดดูมันกระโดดอย่างกับจิงโจ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูมัน <laughs> มันไล่นกครับผมโอเค มันไปแล้วเนอะมันตามมันตามมัน เฮ้ยพวก โอ้โหดูมัน รอบบ่อแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยแทน มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว โอ้โห ดูขามันดิ ผมต้องเอามันไปอาบน้ำใหม่เนี่ย ไม่รู้มันหาอะไรครับมันหาแบบหาอยากหาเพื่อนเล่นไหมครับดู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  โอ้โห โอเคเราไปตาม ตัวจมน้ำเลยไอ้หมาจมน้ำดู โอ้โหโอ้โห เฮ้ยแต้มแต้ม เป็นไงบ้างครับจากที่เห็นดูท่านผู้ชม ไม่ได้ฟังผมเลย ส่วนมากจะฟังพ่อผมมากกว่านะครับผมผมก็จะไม่ค่อยดุมากแต่ตอนเนี้ย เรียกไม่มาแล้วตอนเนี้ยมันบ้าไปแล้วเหมือนแบบ ไม่เห็นอะไรมันลงน้ำไปหมดเลยนี่ ขนาดเป็นอย่างนี้มันก็ลงวิ่งลงไปเลยมัน <laughs> โอ้ไปนู่นแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย แต้มไปนู่นแล้ว เออไปตามมันไหวไหมเนี่ย โอ้โหใครไปตามมันทันครับเนี่ย เออจะวิ่งไปสตาร์ทรถมาแล้วหนีมันมันจะวิ่งตามผมเว้ยเชื่อไหมเพราะว่าถ้าเรายินเสียงรถเมื่อไหร่มันจะมาตามผมเลยไปดูกัน ไปแล้วไปแล้ว ตามมาแล้ว ไอ้ท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วไม่รอแล้ว ไม่รู้มันมาหรือเปล่านะ โอ๊ยกล้องสั่นกล้องสั่น มันยังไม่มายังไม่มาเว้ยท่านผู้ชมผมหนีมันตอนเนี้ย ผมจะลองเรียกมันดูลองเรียกมันดู แต้ม เงียบเลยตอนนี้เงียบเลย เฮ้ย ดูมันมาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันยังไม่มาเว้ยท่านผู้ชม โอเค เราจะขี่ไปทางนู้นนะครับ โอ้ย ไปเกียร์ก่อนถอนเกียร์ก่อน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไปไหนวะเนี่ย เนี่ยหมาผมไม่เจอเลยเฮ้ยมาแล้วคุณผู้ชม บอกแล้วมา เห็นมาแล้ว ดูมัน <laughs> ลิ้นห้อยเลย <laughs> ผมจับแล้ว หนีมาแล้วโอเคมาเริ่มมาเลย หนึ่งสองสามไปนู่นแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม ฮะผมจะหนีมาแล้ว แล้ว เอานะผมจะออกตัวแล้วผมจะออกตัวแล้ว มาแล้วไป ออกมาแล้วคุณผู้ชม มาแล้วโอ้แตงโอ้ เออ ดูแตง ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นบ้านแล้ว เฮ้ยว่าไงพวก โอ้ ดูมันดิท่านผู้ชมมันแช่น้ำอยู่ตรงเนี้ย เป็นไง เดี๋ยวซูมไปนะ ดูดิ เป็นไง มันบ้าไปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้ผมก็ อ่าไม่ได้มาทำภารกิจอะไรหรอกครับพอดีผมก็จะมาให้น้องหมาผมมาสนุกในทุ่งนานี่ครับผมพอดีว่าอากาศมันร้อนของประเทศไทยมันจะทำให้หมามันเครียดครับผมวันนี้ผมก็มีเวลาว่างพอสมควรก็เลยพาน้องหมาของผมนะครับมาเที่ยวเล่นในทุ่งนานี่ครับผมนี่เป็นไงครับผมเออ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Armmy Malaeo ด้วยครับผมให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมงด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอ่าขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ <laughs> เจอกันใหม่ครับผม ไป เดี๋ยวเนี่ยหมาผมอ่ะมาลงน้ำอย่างเดียวเลย